สวัสดีค่ะ มาพบกับเน่เน่อีกแล้วค่ะ มื้อนี้นะจ๊ะเน่เน่สิพามาเบิงรถเจ็ดสิบแรงค่ะ มาดูรถเจ็ดสิบแรงม้านะคะ สภาพนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ เป็นรถนะคะ เป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี หกสาม นะคะ ลูกค้าเป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี หกสามจ้ะ อ่า วันนี้นะคะ เน่เน่สิพามาเบิงเพียงคันเดียวก่อนนะคะเนาะ อ่า เดี๋ยวจะให้รายละเอียดไปในคันเดียวก่อน เพราะว่ามันมันหลายคัน เดี๋ยวคลิปมันยาวนะคะ เดี๋ยวเน่เน่ฝากนะคะ ฝากอันมิจฉาชีพเด้ออย่าสิก๊อปตาอันคลิปผู้อื่นหลายไปหาตัวคนน่ะนะ อ่า ที่จริงนะถ้าถ้าเป็นของเนเน่นะคะ จะมีเป็นแทรกเตอร์ฟาร์มเท่านั้นนะคะถ้าว่าเป็นเสียงเนเน่หรือว่าโทรมาวิอ่าขอวิดีโอคอลเลย ถ้าอยากถ้าอยากดูรถแบบจองออนไลน์นะคะวิดีโอคอลได้เลย ถ้าสมมุติว่าไม่ให้วิดีโอคอลหรือว่าไม่สะดวกให้ดูรถลูกค้าบ่ต้องจองนะจ๊ะไม่ต้องจองไม่ต้องโอนมัดจำนะคะ เพราะว่าทางร้านจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นเลย เพราะว่านี่นี่มีหน้าร้านจริงนะคะ เป็นของแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูรถกันเลยนะคะว่าสภาพรถจะเป็นราคาไหนนะคะ อ่า ดาวเท่าไหร่นะคะ งวดยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถได้เลยว่า ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทนะคะเนี่ยเนี่ยเห็นยังเห็นแน่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยนะคะ ไปเลยจ้า ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ มาดูตัวรถกันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นคูโบต้านะคะคูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะคะ ตัว ดี ที นะคะ เป็นตัวใหม่นะคะ มีระบบ จี พี เอส ในตัวนะคะ เค ไอ เอส หรือว่าคิดนะคะ อันนี้คือสภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้า สภาพเดิมๆคันนี้นะคะ จดทะเบียนใช้งานปี หกสาม นะคะ น้องยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ หรือว่ายังไม่ได้เก็บงานนั่นเองนะคะ สภาพใบมีดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ยางหน้านะคะอันนี้ยางหน้าคือยางเดิมนะคะ น้องจะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่สองเส้น อันนี้ฟรีนะคะ ไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ ยางหลังนะคะ ยางหลังก็ยังใช้งานได้อยู่นะคะ ยางหลังน้องจะไม่ได้ฟรีให้นะคะ ตัวนี้จะไปกับตัวรถเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นยางใหม่นะคะ อันนี้ก็เพิ่มเงินขึ้นมาอีก เลขไมล์นะคะ มาดูเลขไมล์กันเลยนะคะ เลขไมล์ที่ เก้าร้อยสี่สิบสอง ชั่วโมงนะคะ อันนี้เป็นรถปี หกสาม นะคะ ลูกค้าเฟอร์นิเจอร์โอเคมากเลยนะคะ เบาะนะคะ สภาพตามนี้เลยนะคะ อันนี้คือทางร้านยังไม่ได้เก็บงานให้นะ ยังไม่ทันได้เก็บงานให้จ้ะ เดิมทุกจุดนะคะ เดิมทุกจุดเป็นรถสีเดิมๆนะคะ สำหรับลูกค้านะคะ อยากได้รถคันนี้ไว้ไปใช้งานนะคะ ดีมากๆเลยอยากจะบอกเด้อบางห้อยฟอยล์ยังเพื่อนได้ลบอยู่ค่ะ อันนี้คือฟอยล์นะคะเขาเรียกฟอยล์นะคะสำหรับเลขรถเลขเครื่องนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเขาเรียกฟอยล์นะคะ ยังไม่ลึบเลยนะคะ ออกรถกับเรานะคะ มีประกันเครื่องถึงหนึ่งปีเต็มนะคะ มีประกันเครื่องฮอนหนึ่งปีจ้า ฟรีค่าอะไหล่อีกหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็ฟรีค่าแรงช่างนะคะ ยางมันจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าน้องยังไม่ได้เปลี่ยนให้เด้อ อันนี้โนสิฟรียางหนาให้บ่ได้บวกเพิ่มนะจ๊ะ แล้วก็เก็บรายละเอียดให้ฟรีนะคะ เก็บรายละเอียดให้ฟรีก็คือสองร้อยจุดเลยนะคะ ลูกค้าสองร้อยจุดทำอะไรให้บ้างนะคะ พวกซีลเกียร์คลัตช์นะคะ หรือว่าระบบไฟนะคะ ตัวนี้น้องเช็คให้หมดเลยนะคะ กระทะล้อสวยมากนะคะ ลูกค้าสียังอยู่ครบหมดเลย มีเวทให้ด้วยนะคะ ติดกับผานบุกเบิกสามนะคะสำหรับผู้ใดเฮ็ดให้หลายๆจะแนะนำเลยคันนี้งามแห้งจ้ะบ่มีขี้มูกขี้ตาบ่มีห้อยงัดห้อยแงะ ฐานเดิมนะคะ มาจากสุพรรณบุรีนะคะ สุพรรณบุรีนะคะ ฐานสวยๆเลยนะคะ ผู้ใดมีให้อ้อยหลายๆให้มันหลายๆนะคะ หรือว่าสิออกไป อ่าหาเงินนะคะ ออกไปซอยเฮ้าหาเงินนะคะเนาะแนะนำเป็นขั้นนี้เลยจ้ะ เพราะว่า เจ็ดสิบ แรงนะคะ มันจะเป็นเกียร์สะเทินแล้วนะคะ ซินโคสะเทินแล้วนะคะ จะไม่เหมือนกับ หกสิบ แรงนะคะ จะแตกต่างกันไปอีกนะคะ จะเข้าเกียร์ง่ายนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ แนะนำโทรได้เลยนะคะ รีบๆเด้อมีขั้นเดียวงามปะนี่ แนะนำโทรได้เลยนะคะเอาเดี๋ยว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 น้องลืมแจ้งว่าดาวเท่าใดด้วยค่ะ คันนี้นะคะใช้เงินดาวเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทจบเลยนะคะ คันนี้ใช้เงินดาว หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ราคาตัวรถนะคะอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทนะคะอ่ะราคาตามนี้เก็บรายละเอียดให้รอบคันนะคะ สนใจโทรได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาให้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ